สวัสดีครับ สวัสดีฮะ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับอ่า อ้อยสิงคโปร์นะครับ ตอที่สามนะครับ ตอสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาปอกใบนะ เข้ามาปอกใบเพื่อจะกบ กบดินนะครับ เพื่อจะเอาดินดินในช่องกลางเนี่ยครับ ใส่ไปในโคนนะ ก็วันนี้เข้ามาปอกใบก่อนนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้อยตอสามนะครับ อ้อยตอสาม นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เพิ่งจะเข้ามาปอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกอนี้ดกมาก นะฮะ กอนี้ดกมาก นะครับ นี่คืออ้อยตอที่สามนะครับ เนี่ย เรา เราจะเอาไว้สี่ตอก็ได้นะ แต่ ผมว่าตอสามเนี่ยมันพอแล้ว เพราะว่า ยิ่งหลายตอยิ่งกินปุ๋ยนะครับ ยิ่งหลายตอยิ่งกินปุ๋ย นะครับ ผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เป็นไงครับ พอได้ไหม นะครับ อ้อยตอสามพอได้ไหม แต่ ดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดตอสามมันตอสามเราตัดไปแล้ว แล้วตอสี่เนี่ยมันขึ้นมาดก เราก็ว่าจะเอาแต่ในใจผมไม่อยากได้เลยนะครับ เพราะว่า มันกินปุ๋ย ยิ่งหลายตอยิ่งกินปุ๋ยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ปุ๋ยเขาลำก็ไม่ใหญ่นะครับ ลำก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ดกนะครับ ลำก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ดกนะครับ นะครับ ดูกอนี้ครับ กอเดียว บึบๆเลย นะฮะ ก็ข้อประมาณนี้ นี่ขนาดตอสามนะ ข้อยังยาวอยู่เลยนะ ตอสามนะครับ ข้อยังยาวอยู่เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ปลูกแบบเป็นแถวนะครับ ปลูกแบบเป็นแถว นะครับ ไอ้อ้อยตอเนี่ย เราไม่ได้ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ผมเอาจอบอะ เอาจอบฟัน เพื่อนๆนึกออกไหม มันจะมี มันจะมีเง่าเขาอะ ที่ว่าขึ้นมาเป็นกอกออะ นึกออกไหมครับ ที่เราเวลาเราตัดไปแล้วมันจะเหลือ มันจะเราตัดไปประมาณนี้แล้วมันจะเหลือเหนือดินขึ้นมาเนี่ย ผมก็เอาจอบเนี่ยฟัน เปิด เปิด เปิดหน่อ หน่อข้างบนน่ะ เปิดดินข้างบนลงมานะครับ เพื่อจะเอาหน่อข้างล่าง นะครับ แล้วก็สภาพอย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ ถามว่าทำไมถึงต้องกบดินตอสาม <coughs> เพราะว่าเราเอาดินข้างบนน่ะ ดินที่เราโปะไว้อะ ที่เราใส่ไว้เอาออกมา เอาออกมาเพื่อให้หน่อข้างล่างเขาอะได้ ได้ ได้แทงได้ง่ายขึ้น เพราะว่าหน่ออ้อยสิงคโปร์เป็นหน่ออ้อยที่อ่อน นะครับ เป็นหน่ออ้อยที่อ่อนนะครับ ถ้าไปเจอดินแน่นๆนะเขาจะไม่ค่อยสามารถที่จะแทงขึ้นมาได้นะครับ เป็นอ้อย อ้อย อ่า หน่ออ่อนนะครับ และทำไมถึงต้องเข้าดินนะครับ ถ้าเราไม่เข้าดินไม่ได้นะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย มันเป็นหน่อมันเป็นรากลอยนะมันเป็นรากลอยนะ นะครับถ้าเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่จะล้มนะครับจะเลื้อยเลยนอนกับพื้นเลยเพราะว่ารากเขาไม่มีไม่มีดินให้เกาะนะก็จะเป็นรากลอยแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยรากเขาออกมาเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโปะดินเข้าไปพอโปะดินเข้าไปทีนี้ก็จะทำให้ต้นลำต้นเขาเนี่ย ยืนตรงนะครับยืนตรง นะฮะยืนยืนแบบตรงไปเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเขามีดินเกาะ ช่วยพยุงลำต้นเขาไม่ให้ล้มนะครับแต่ถ้าเกิดเราเราไม่ใส่ดินเขาเนี่ยเดี๋ยวพอเขายาวไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะล้มพอล้มเสร็จแล้วเดี๋ยวรากเขาจะขาด เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวพอเขายาวขึ้นขึ้นยาวยาวขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดเราไม่โปะโปะดินเขาเนี่ย น้ำหนักต้นเขาจะมีแล้วพอน้ำหนักต้นเขาจะมีเขาจะเอ็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นดินไหมครับ เนี่ยเห็นไหมพอน้ำหนักต้นเขามีเขาจะเอ็นจนรากเขาเนี่ยขาด ขาดแล้วก็จะทำให้อ้อยเราเนี่ยเสียนะครับนี่คือรากลอย นะครับคือหน่อลอยที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ปกติถ้าเราไม่เปิดก็ได้นะไม่ไม่เอาดินข้างบนลงมาก็ได้นะเราปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติก็ได้นะแต่มันไม่ทันใจนะครับผมเลยเอาดินเนี่ย เอาดินชั้นบนเนี่ยลงมาเพื่อให้หน่อชั้นล่างเขาขึ้นมา มันจะได้ง่ายนะง่ายต่อการแทงหน่อขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดดินแน่นเกินไปหน่อพวกนี้ไม่สามารถที่จะแทงขึ้นมาได้หน่ออ้อยสิงคโปร์เนี่ยเป็นหน่ออ้อยที่อ่อนที่สุดนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารากลอย รากลอยมันเป็นยังไง เมื่อกี้ผมปอกแล้วผมเจออยู่ รากลอยนี่นี่นี่ นี่เพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่ารากลอย รากลอยเห็นไหม เดี๋ยวพอลำต้นเขายาวไปเรื่อยเริ่มมีน้ำหนักเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็เอ็นลงมาเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า รากลอยนะครับเนี่ย เนี่ยรากลอยเห็นไหมเนี่ย มันจะติดอยู่กับตาตาเก่าเนี่ย แล้วถ้าเกิดลำต้นเขาสูงสูงสูง พอน้ำหนักเขาได้เขาเอียดเนี่ยเห็นไหม เขาพร้อมที่จะขาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโปะดินไปปุ๊บ เนี่ยพอโปะดินแน่นปุ๊บทีนี้เขาก็มี อ่าที่ยึดเหนี่ยวแหละลำต้นแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เนี่ยรากเขาออกมาพร้อมที่จะเกาะเกาะกับดินแล้วนะ พร้อมที่จะเกาะกับดินแล้วนะ นี่ นี่เลย เห็นไหมเนี่ยรากอ่อนเขาออกมาพร้อมที่จะเกาะดินแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาปอกใบแล้วก็เอาดินเดี๋ยวเอาดินใส่เข้าไป กันไม่ให้อ้อยล้มนะครับชุดนี้ถือว่าสวยนะ อ้อยตอสามถือว่าโอเคนะครับลำหนามากนะฮะหนาลำหนาลำนะครับ ถือว่าได้เลยนะฮะจุดนี้นะครับก็ทั้งหมดมีประมาณ เก้าร่องนะครับเก้าร่อง นะฮะเก้าร่อง นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอ้อยสิงคโปร์นะครับก็ ข้อตาละหนึ่งบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยข้อตาละหนึ่งบาทเห็นไหมฮะถ้าเกิดเป็นท่อนอย่างเงี้ยเนี่ยท่อนอย่างเงี้ยสองบาทนะครับเพราะเขาจะมีสองข้อตา นะครับเขาจะมีสองข้อตานะครับนี่ข้อตานี่นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย จะมีสองข้อตานะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอ้อยตอสามนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ เขาจะดีไหมนะครับ เขาจะ ลำเขาจะใหญ่ไหมอะไรไหมนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะยังไม่เจอพวกหนอนพวกแมลงอะไรนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่า ตัวยาเนี่ยผมก็บอกไปหมดแล้วว่าใช้ตัวไหนมั่งนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับ นะครับเนี่ยผลของการฉีดโมซ่านะครับ ดูดูยอดนะครับดูยอด เห็นไหมมันย้อนแสงนะ เนี่ยลำเขาเนี่ยลำเขาจะแข็งแรง ลำเขาจะแข็งแรงและยอดเขาเนี่ย ยอดเขาเนี่ยจะแข็งแรงเขาจะพุ่งดูเขาจะพุ่งตลอดเลย เห็นไหมไม่ย้อนแสง เนี่ยเอาเงี้ยนี่นี่ เห็นข้อไหมข้อเขาจะไม่ถี่เลยนะ ข้อเขาจะมาเสมอกันเลยเนี่ย จากความยาวเนี่ยของข้อเนี่ยจะมาเสมอกันเลย นะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าอ้อยตอสามมันเป็นยังไงนะครับนะฮะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ